สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมนายติ่งแม่โจ้หกสามนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเยี่ยมบ้านลูกค้านะครับ ซึ่งได้ปลูกการะเวกไว้ข้างบ้านนะครับ เพื่อบังแดดและก็เพิ่มความชุ่มชื้นนะครับ ดูนะครับมีดอกสีเหลืองหอมด้วยนะครับ เราไปดูกันนะครับ การะเวกก็จะเป็นไม้เถาเนื้อแข็งนะครับ อายุหลายปีนะครับ อย่างต้นนี้นะครับที่เขาปลูกไว้นี่ อายุสามปีแล้วนะครับ ก็จะคลุมเลื้อยนะครับ สามารถบังแดดนะครับ บังแสงได้แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นแก่บ้านได้นะครับ จุดเด่นของการะเวกนี่ครับ ก็คือใบที่เงามันหนานะครับ ทำให้ใบสวยนะครับ เป็นเงามันเลยทีเดียว แถมยังออกดอกได้ทั้งปีอีกนะครับ นี่นะครับ แต่ช่วงที่ออกดอกดกดกดอกใหญ่นี่ก็จะเป็นประมาณมีนาคมนะครับ ช่วงนี้จะออกดอกได้เยอะแล้วก็ดกนะครับ สำหรับชื่อนะครับก็จะมีเรียกต่างๆกันไปนะครับ เช่นกระดังงาป่าสบันงาจีน กระดังงาเถา หนามควายนอนนะครับ ก็หลายชื่อเลยนะครับ การะเวกนี่บางท่านก็สับสนกับกระดังงานะครับ ดอกจะคล้ายๆกันนะครับ สีเหลืองแล้วก็เป็นกลีบคล้ายๆกันนะครับ แต่กระดังงานะครับ ดอกก็จะเป็นกลีบบิดและก็หอมกว่านี้นะครับ การะเวกจะมีกลิ่นหอมตอนเย็นนะครับ ดอกถ้าช่วงกลางวันนี่ ไม่ค่อยมีกลิ่นนะครับ สำหรับความเป็นมงคลนะครับ มีความเชื่อกันว่า บ้านใดปลูกการะเวกนะครับ จะทำให้ผู้ที่อยู่อาศัย มีชื่อเสียงได้รับความเคารพนับถือ มีคนนับหน้าถือตานะครับ และการปลูกให้เป็นมงคลนะครับ ควรจะปลูกทิศตะวันออกของบ้านนะครับ จะเพิ่มความเป็นสิริมงคลยิ่งขึ้นนะครับ วิธีการขยายพันธุ์นะครับ ก็ทำได้ด้วยการตอนกิ่งนะครับ นะครับ ถ้าเป็นกิ่งออกมายื่นมาอย่างนี้ตอนได้เลยนะครับนี่ นี่นะครับ เราสามารถคว้านกิ่งและก็ตอนได้นะครับ สำหรับการปลูกเลี้ยงการดูแลนะครับ ก็จะเป็นต้นไม้ที่ชอบแสงเลยนะครับ จึงนิยมปลูกไว้ข้างบ้านนะครับ หรือไม่ก็ชายคาบ้านริมบ้านนะครับ เพื่อให้ได้รับแสงเต็มที่นะครับ และก็เป็นร่มเงาให้บ้านนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นหน้าต่างนะครับ หน้าต่างเขาเป็นทำเป็นร้านนะครับ แดดจะมาทางฝั่งนี้นะ แล้วเขาจะทำกระเวกไว้บังนะครับ ไม่งั้นก็จะร้อนเข้าไปในร้านนะครับ รดน้ำนี่สำหรับเรื่องน้ำนี่รดน้ำวันละครั้งเลยนะครับรดทุกวันได้เลยครับ ดินปลูกนะครับ จะใช้ดินได้ทุกชนิดนะครับ เพียงแต่ถ้าเป็นดินที่ น้ำไม่ขังนะครับ ระบายน้ำได้ดีก็จะโตได้ไวกว่านะครับ สำหรับประโยชน์นะครับของกระเวกนะครับ นอกจากความเป็นมงคลแล้วและก็ ยังทำให้ เพิ่มร่มเงานะครับและก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับบ้านนะครับ และก็ยังมีดอกหอมนะครับ ออกมา เป็นกลิ่นหอมละมุนนะครับ มาเป็นของแถมด้วยนะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆชมการะเวกและก็ได้รับข้อมูลกันพอสมควรนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ